ใครนะเป็นอาจารย์สักสุดท้ายก็มาเจออาจารย์แอม
อาจารย์เพลินพรมแดนไง
ไม่ใช่ <laughs> อันนั้นแกร้องเพลงเฉยๆไอเพียงจึกจึกจึกกันนะ
อ๋อเหรอฮะ เพียงจึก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 ดื้อดื้อดื้อ
นี่ คนนี้อาจารย์แอม
ครับ
ค่ะก็ อาจารย์แอมก็เล่าให้ฟังแล้วก็มีอาจารย์ศรีหราชด้วยนะคะ แกก็เป็นอาจารย์สักมาไม่ต่ำกว่า 20 ปีมีลูกศิษย์เยอะทั้งคนไทยคนต่างชาติก็เป็นหมื่นนะหลายหมื่นด้วยนะคะแต่ว่าล่าสุดเร็วๆนี้ลูกสาวชอบลาบูบู
อืม
ก็เลยมีแนวคิดว่าเอ๊ะถ้าเราเอาลาบูบูมาทำเป็นลายยันไปด้วยมันจะดีไหม แทนที่จะสักลาบูบูอย่างเดียวนะคะก็เห็นคนนู้นคนนี้เขาทำในโซเชียลก็เห็นทำนู่นอะลองคิดดูปรากฏว่าที่แกสักให้คนแรกเนี่ยเป็นน้องสาวแกนะ
อืม
น้องสาวก็โพสต์คลิปลงโซเชียลกลายเป็นกระแสโด่งดังขึ้นมามีแต่คนชอบ
อืม
กลายเป็นกระแสขึ้นมาเลยซึ่งแกก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมอะไรโชคลาภไม่เกี่ยวเลยนะ
ครับ ก็สักเอาสวยงามเอาค่วามชอบอะ
ใช ใช
เอาความชอบส่วนบุคคล
่
โอ้แกก็สักอย่างอื่นเยอะแยะเลยนี่
นะคะ ใช่ค่ะอาจารย์ศรีหราชแล้วก็อาจารย์แอมเนาะ
ครับ
เดี๋ยวฟังดูหน่อยนะคะ
ก็เป็นเกี่ยวกับมหาเสน่ห์เกี่ยวกับเสน่ห์เมตตาเกี่ยวกับโชคลาภ พอสักเสร็จพอเป็นแบบเป็นเรื่องเป็นราวแบบคนมากดไลค์มาอะไรตี TikTok เยอะเรามันก็ทำให้เราคิดว่าลาบูบูมันก็เป็นเสน่ห์นะ ราคามันแพงคนก็หากันซื้อนะ
คนมีตังค์เท่านั้นถึงซื้อได้
ถ้าไม่มีตังค์จริงๆซื้อไม่ได้นะ
ได้นะ
ใช่ไหมถ้าไม่มีเสน่ห์จริงคนจะชอบไหม อันนี้มันก็น่าคิด
พุทธคุณเด่นๆคืออะไร
ก็เกี่ยวกับเสน่ห์โชคลาภ ครับเกี่ยวกับเสน่ห์โชคลาภก็ถือเงิน
ถือเงิน
อย่างเงี้ย ถ้ามีเสน่ห์แล้วมันก็จะนำมาซึ่งโชคลาภมันนำมาซึ่งการเงินการทองอันนี้คือไม่ได้พูดให้คนงมงาย ครับแต่อันนี้คือเป็นกุศโลบาย เป็นกุศโลบายให้คิด แค่นั้นเอง
ก็คือมุมมองของแกก็มองว่าลาบูบูคนก็ชอบทั้งโลก ถ้ามองว่ามันเป็นเสน่ห์มันก็เสน่ห์จากตัวตุ๊กตาอยู่แล้วแหละ
อืม
นะคะ แต่ว่ายันที่ว่าเนี่ยเป็นยันเฉพาะกิจนะคะเป็นความชอบของลูกสาวที่เอาตุ๊กตามาเล่นแล้วแกก็เลยแกะลายยันลาบูบูขึ้นมาใหม่ก็เป็นน้องสาวเป็นคนสักใช่ไหมคะก็ถือว่าเป็นคนแรกแล้วก็คนเดียวในโลกเท่านั้นนะคะ
แต่ลายของแกสวยๆนะ ก็สำหรับคนชอบในเชิงศิลปะก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเพราะว่าการสักสมัยนี้ สักแบบชอบศิลปะก็มี นะครับโดยส่วนใหญ่ด้วยนะ
ชอบความสวยงาม
น้อยน้อยนะที่จะสักเพราะว่าชอบเรื่องของ
มีพุทธคุณ หนังเหนียว
ไสยศาสตร์แต่ว่าก็มีแหละบางคนก็ไปถ้าชอบแบบไสยศาสตร์ก็จะไปหาอาจารย์ทางไสยศาสตร์เพราะว่าเดี๋ยวนี้
มี ใช่
ร้านสักเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วบางคนก็เชื่อในเรื่องของโชคลาภเรื่องงานเรื่อง
ใช่ไหม เออ
เรื่องงานอะเยอะนะ
ก็ว่ากันไปความเชื่อก็คือความเชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือวิทยาศาสตร์ก็แล้วแต่ตามอัธยาศัยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ ลาบูบูก็เพิ่งจะดังนะครับแล้วอนาคตจะเป็นยังไงก็ไม่ทราบได้นะครับ
มีอย่างอื่นไหมอะ <laughs> ค่ะอุ้ยเรื่องของการสักเนี่ยคนโบราณทำมานานแล้วค่ะ พ่อของดิฉันนะ
ครับ
ถอดเสื้อออกมาเนี่ยแผ่นหน้าแผ่นหลังเนี่ยนึกว่าแกใส่เสื้ออีกตัวหนึ่งอ่ะ
เหรอ
โอ้
โอ
คนโบ้ราณอย่างนั้นจริงเขาสักกันทั้งหน้าทั้งแผ่นอกทั้งแผ่นหลัง
แล้วเหนียวไหมพ่อสักแล้วเหนียวไหม
แก ก็จ่ายตลอดนะแกไม่เหนียวนะ
เหรอเอาไม่เหนียวเอ๊ไม่ได้สิ
แกไม่เหนียว แกจ่ายตลอดเลย
เหรอ
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต่าจ่ายตลอดเลยค่ะ
โอ้งั้นก็ไม่เหนียวละ งั้นก็ไม่เหนียวละ
ไม่ได้อย่างนั้น
มีอีกอ่ะมีใครพูดอีกไหม มีอีกอ่ะ เอาฟังดูฮะ
หลังสักจริงๆเขาทำเกี่ยวกับธุรกิจค้าขายต่อเล็บเจลต่อขนตาก็ปังเลยนะคะคือเดิมทีด้วยความที่ใบหน้าเขามีเสน่ห์แล้วเขาสักยันต์พญานกยูงกับที่สำนักไปแล้วพอเขามาสักลาบูบูเขาบอกมันก็เกิดอัศจรรย์นะว่าคนเข้ามาหาหนูเยอะมากจาก เฟซบุ๊ก ไม่เคยมีคนทักหนูเวลาหนูลงโพสต์งานอะไรก็มีคนทักเข้ามาคือเขามีความศรัทธาในอักขระยันต์มากกว่าแล้วเขาเชื่อมั่นในครูบาอาจารย์ของเขาคืออาจารย์ศรีราชซึ่งเป็นมีศักดิ์เป็นพี่เขยเขาก็รู้สึกศรัทธาพอความศรัทธานั้นเกิดขึ้นไอ้สิ่งที่มันมีพลังงานดึงดูดในใจก็ทำให้เขาเกิดพลังที่ดีเรื่องของโชคลาภการงานการเงินธุรกิจอะไรของเขา
ตามอัธยาศัยเอาที่ชอบนะครับ